สวัสดีครับพบกับมือเก่าฟิชชิ่งครับผมวันนี้พาพี่ๆนานาและทุกๆท่านนะฮะมาที่หมาย คลองสี่นะฮะ เลยดรีมเวิลด์มานิดนึงครับผม หมายนี้เคยมาตกบ่อยแต่จุดตรงที่ที่ตกนี้ไม่เคยมาตกนะฮะก็คือ ก็ก่อนจะถึงทางเข้าสนามกอล์ฟกรุงกวีเยอะเหมือนกันครับผม เป็นหมายคลองสี่นะฮะวันนี้ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแปดนาทีนะครับผมเพิ่งลงคันได้ประมาณสักห้านาทีฮะ น้ำน้ำขึ้นนะครับผมแต่น้ำไม่ค่อยไหลฮะ อาจจะไม่ไหลเลยนิ่งมาก ก็ทำหนามนะนะเขาไม่มีตัวเลยฮะยังไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันเป็นฝนมันตกแล้วน้ำใหม่มานะครับ ก็รอฮะเนี่ยเริ่มตอดแล้วอาจจะตัวเล็ก แห้วครับแห้ว มาตอดเบาๆนิดนิดแรงแรงแรง แต้มแรกครับตะเกียงครับผมมารับแขกก่อนครับ ก็โอเคไม่เป็นไรฮะ แต่ตะเพียนแต้มแรกฮะก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งฮะยังไงรบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผม โอ้ยโอเคฮะเดี๋ยวเราติดตามผลงานฮะวันนี้จะมี ปลานิลหรือเปล่าฮะมาหาปลานิลนะฮะโอเคครับ เราติดตามผลงานครับผม นี่ครับบรรยากาศหมายนะครับผม นู่นก็มีนานาตกด้านหน้าฮะสองชุดครับ เลยไปนิดเดียวก็เป็นดรีมเวิลด์แล้วครับผมดรีมเวิลด์คลองสี่นะฮะตกไปข้างหน้าครับ มอเตอร์ไซค์เยอะมากเสียงดังขออภัยโทษด้วยครับ ก็ขออภัยเรื่องเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยฮะเสียงรถติดถนนฮะหมายติดถนนครับ นี่ครับ รถผมก็จอดอยู่ด้านบนนู้น อ่าปล่อยมันปล่อยมัน ตอดนะตอดเบาๆอ่าเอาแล้วเอาแล้ว ตะเพียนครับผมไซส์โอเคครับ กินเบามากเลย เอ่อเมื่อกี้ก็ได้ตะเพียนแต้มหนึ่งนะครับผม ไปมาดูหมายกันใหม่ฮะ ฝั่งนู้นก็มีนานาตกคนหนึ่งครับ นี่ก็นานาอีกชุดหนึ่งฮะนั่งติดกับผมครับ คนหมายไม่ค่อยมีใครตกนะฮะนี่ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะฮะนี่เป็นวันอาทิตย์ครับปกตินี่จะไม่มีที่นั่งเลยตอนนี้ น้ำมันเสียแล้วฝนมาใหม่น้ำเริ่มดีขึ้นก็เริ่มมีนานามาตกกันแต่ก็ ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนครับ สมัยก่อนช่วงปลาเข้าน้ำดีๆเนี่ยโหไม่มีที่นั่งเลยครับ โอเคครับผมรอติดตามผลงานต่อไปครับวันนี้
มันกินมา
ปลานิลมานะครับแต่ไซส์เล็กมากครับ ไซส์สองนิ้วอะ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ สองนิ้วปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน ก็เมื่อกี้ได้เป็นปลานิลนะฮะไซส์ไม่โตเท่าไหร่สองนิ้วได้ครับผม มันทำแดดเดียวก็ลำบากให้เล็กมากก็ปล่อยไปก่อนครับเดี๋ยววันนี้ ถ้าตะเพียนนี่เราเอานะเอาทุกแต้มฮะตะเพียนแพ้ประตู ทำปลาส้มเหมือนเดิมครับยังติดใจรสชาติของฝีมือของประตูอยู่นะครับช่วงนี้ ไม่ไปทำปลาส้มก็เอาไปก้อยไปลาบนะฮะปลาตะเพียนแต่ปลานิลถ้าไซส์มันเล็กมากก็แดดเดียวก็ลำบากอะ สักสามสี่นิ้วก็ยังพอลุ้นฮะสองนิ้วก็เล็กไป โอเคฮะนะนะ ใช้เวลาตกไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับก็ได้ปลานิลกับตะเพียนเป็นสามแต้มฮะปล่อยปล่อยปลานิลไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับผม จะมีไซส์สักครึ่งโลมาหรือเปล่านะครับวันนี้ โอเคครับ
กัดอยู่แต่มันกัดไก่
ครับ
เห็นไหม เมื่อกี้มันยึกยึกอยู่อ่ะ
ครับ โอ้ย เรียนเล็ก ปลานิลอีกแล้วเนี่ย นี่ นี่ใส่ นิ้วเดียวมั้งเนี่ย มีแต่ลูกปลานิล
แม่มันเข้าไปกินหมดแล้วเนาะ
แม่มัน แม่ไปไหนหมดไม่รู้
เข้าไปกินหมดแล้ว
ปลานิลแต้มสองไซส์แค่นี้อันนี้ยังเล็กกว่าแต้มเมื่อกี้ ช็อกเกอร์มั้งเนี่ย แน่นอนเลย หุ้มเกาะมาแล้วครับหุ้มเกาะ ไซส์ครึ่งโลไซส์ใหญ่มาก ตะเพียนครับผม ไซส์โอเคอยู่ครับ ตะเพียนที่แต้มครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาบ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาที ปลาร้องฝั่งนู้นนะครับหน้าทางไปรังสิตครับ ตรงนู้นมืดตึ๊บเลย ก็ไม่รู้จะตกมาทางเราหรือเปล่านะครับ บรรยากาศครับทางนู้นก็มีนานาตกอยู่สองชุดมั้งครับ ปลานิลไม่มีเลยวันนี้ก็มีก็ไซส์เล็กๆที่ผมได้เมื่อเช้าเนี่ยครับแล้ว ตั้งแต่เที่ยงมานี่เงียบมากครับผม ไม่ตอดไม่อะไรนะมันหยุดไหลที่ สายเอ็นนี่ไปให้ลมนะฮะ สายเอ็นที่มันเอียงไปทางขวานี่ลมนะครับผม ไม่ใช่น้ำไหลนะฮะ นะครับ เป็นลม น้ำนิ่งเลยครับวันนี้ เงียบมากๆครับผม ปกติวันอาทิตย์เนี่ยถ้าหมายคลองสี่ตรงข้ามสนามกอล์ฟกรุงกวีนี่แทบจะไม่มีที่นั่งนะฮะถ้าปลาเข้านะฮะ มาวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็เงียบไม่มีน้ำมาตกนะฮะมีก็ห่างๆครับ นู้นฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันป่าปลายฮะไอ้ที่ฝั่งนู้นที่ผมเคยลงคลิปแต่ก่อนนะฮะข้ามข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ตรงที่ผมตกวันนี้ไม่เคยมาลงไม่เคยมาถ่ายคลิปนะครับ อ่ะโอเคครับติดตามต่อไปฮะใกล้จะบ่ายสองแล้วครับผม ฝนจะตกก่อนที่จะได้ปลานิลสักตัวหรือเปล่าไซส์งามจะมีสักตัวหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงเจ็ดนาทีนะครับ ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้วฮะแต่ยังไม่แรงครับผม ก็ลุยต่อไปครับลุยต่อไป ยังไม่ได้พอลาบเลยครับปลาได้ห้าแต้มหกแต้มเนี่ยปลาตะเพียน บางช็อตก็ไม่ได้ถ่ายตอนเอาปลาขึ้นนะฮะ จังหวะมันกินพอดีตั้งกล้องไม่ทันครับผม เราติดตามผลงานครับนะนะน่าจะประมาณสักสี่โมงนะฮะ อีกสักสองชั่วโมงครับผม จะได้ปลานิลไซส์ฝ่ามือสักแต้มหรือเปล่าวันนี้ครับรอติดตามผลงานแล้วกันนะครับ โอเคครับผม เพียนเล็กครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ตะเพียนแต้มหนึ่งนะครับตะเพียนเล็กฮะ ยังไม่ได้พอลาบนะครับว่าจะเอาสัก สิบแต้มจะได้ป่ะไม่รู้นะนี่น่าจะประมาณสักเจ็ดแต้ม สิบแต้มจะได้ลาบสักจานหนึ่ง วันนี้อยากกินลาบปลาตะเพียนครับผม รอติดตามผลงานต่อไปครับนานา หลังจากเรานับแต้มแล้วไปกินลาบด้วยกันนะครับผม เป็นลาบปลาตะเพียนนะฮะฝีมือประตูครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับ อืมตะเพียนมีแต้มครับ สายไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม
ช่างมันเถอะ ใช้ช็อต
ล่วงน้ำไปเลยครับผม <laughs> เออไม่ถึงคราว นี่ไม่ถึงคราวตายครับ <laughs> คนก็คนก็ตกน้ำครับเมื่อกี้
คนกระจาย
ก็เมื่อกี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่ จับไม่ค่อยดีครับ หลุดมือ ล่วงน้ำไปแล้วผมก็เกือบตกน้ำเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> จับไม่ทันพอดีคันเบ็ดเล็กมันเข้าระหว่างขาพอดีเลยอยู่ระหว่างขาเลยฮะ แหม่แต้มที่แปดพอดีฮะว่าจะให้สักสิบแต้มแล้วก็จะเก็บคันแล้ว เดี๋ยวลุยกันใหม่ครับนะนะ มืดมาแต่เมื่อกี้ตกไปปล่อยๆตอนนี้เงียบไปแล้วฮะแต่ครึ้มๆอยู่ครับผม โอเคครับ เปลี่ยนหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับผม เกือบจะบ่ายสามนะฮะ ก็ใช้เวลาตกไปประมาณสามสี่ชั่วโมงเอาแล้วเอาแล้วครับ ตะเพียนเล็กครับผม ก็จะบ่ายสามโมงแล้วครับผม เมื่อกี้ก็ตะเพียนกินนะตะเพียนแต้มไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะได้จุดมุ่งหมายวันนี้เอาแค่สิบแต้มพอนะ <laughs> น่าจะเก้าแต้มนะฮะ แต่ ว่าจะกลับประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับผมไม่เกินนั้น ถ้าเวลาเหลือก็เดี๋ยวตกไปอีกสักพักนะ ปลานิลไม่มีเลยครับวันนี้เงียบมากปลานิล ก็ช่วงเช้าก็ได้สองแต้มแต้มไม่ใหญ่ก็ปล่อยไปแล้วครับผม จากนั้นก็มีแต่ตะเพียนอย่างเดียวฮะ มาเล็มมากินกินก็ไม่ใช่ไปกินถี่นะกินห่างๆน้ำไม่เน่าครับคลองสี่ตัวนี้น้ำไม่เน่าแต่น้ำจะไหลเบามาก ช่วงเช้าเนี่ยน้ำไหลมาจากรังสิตไหลไปทางนครนายกนะฮะ พอบ่ายๆมาปุ๊บเอากินแล้วกินแล้ว เพียนแต้มครับผม ก็เก็บตะเพียนไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ พอช่วงบ่ายน้ำก็ไหลจากฝั่งนครนายกมุ่งหน้าไปทางรังสิตนะฮะย้อนย้อนกลับไปคืน ไหลไม่แรงฮะไหลเบาๆตอนนี้ก็เหมือนจะหยุดนิ่งแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้หยุดนิ่งแล้วครับผม อ่ะรอติดตามผลงานต่อไปครับผมน่าจะสิบแต้มแล้วครับตอนนี้ ก็ เดี๋ยวให้ประตูทำลาบให้กินครับลาบปลาตะเพียนครับ โอเคครับรอติดตามผลงานต่อไปครับผม ตะเพียนมีแต้มนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ไอ้เนี่ยชนเอ็นหย่อน
อะไร
เนี่ยสีแดงเนี่ย
ใช่เหรอ
พุ่งเลยเมื่อกี้เอออย่างแรงเลย
แต้มนะครับ กินติดกินต่อเนื่องเลยครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับผม สี่โมง ก็คงจะต้องเก็บคันแล้วฮะ แต้มเราตั้งเป้าไว้สิบแต้มครับวันนี้ก็เอาไปลาบนะก็น่าจะเกินนะครับเกินมากี่แต้มไม่รู้รอรอนับแต้มด้วยกันครับพี่ๆนะนะ วันนี้ถือว่าเงียบนะเงียบเงียบมากปลากินห่างได้แต้มน้อยมากครับวันนี้ อากาศก็ไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไรฟ้าปิดตลอดนะฮะเดี๋ยวนานๆจะมีแดดสักครั้งหนึ่งครับผม ฟ้าปิดแล้วก็ฝนตกฝั่งรังสิตด้วยตอนนี้ นะน่าจะหยุดไปแล้วฮะแต่ครึ้มตลอดครับผม ก็โอเคครับอีกครึ่งชั่วโมงครับผมเราติดตามผลงานต่อไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีครับผม มันเริ่มเงียบมากฮะเหลืออีกประมาณสิบห้านาทีจะสี่โมงนะครับผมเดี๋ยวดูแต้มมันครับผม มีไหมไม่ได้ อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ ประมาณ เดี๋ยวนะผมนับให้เลยดีกว่า โอ้เต้นยังวะ สี่ห้า ประมาณสิบกว่าแต้มนะฮะ สิบสี่ประมาณสิบสี่สิบห้าแต้มนี่แหละครับ ไซส์ใหญ่ก็มีประมาณสามตัวครับสามสี่ตัว สี่ตัวไซส์โอเคสี่ตัว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่แต้มครับ ปลาตะเพียนล้วนๆนะฮะ ก็เป็นปลาตะเพียนล้วนๆเลยครับพี่ๆนะนะ ก็ได้ประมาณนี้ครับผมเริ่มเริ่มตกตอนสิบเอ็ดโมงแปดนาทีตอนนี้ก็ใช้เวลาไปน่าจะห้าชั่วโมงกว่ากับหกชั่วโมงครับ ก็นั่งลองดูเพราะว่าหมายที่ผมตกฝั่งนู้นครับประตูแทนไปดิ ฝั่งฝั่งสะพานอ่ะ นะฝั่งสะพานนานๆเขาตกเยอะนะเมื่อเช้าไม่ค่อยมีนะตอนบ่ายๆน่าจะมาตอนบ่ายๆทุกมุมเลยฝั่งนู้น ผมก็เปลี่ยนมาตกทางนี้บ้างฮะทางนี้ไม่เคยมาลงหมายฮะก็คือเป็นคลองใกล้ๆกันกับฝั่งที่ผมไปตกทำคลิปประมาณสามสี่คลิปแล้วฮะตรงนู้น แต่ก็เป็นด้านหลังก็เป็นรั้วของสนามกอล์ฟกรุงกวีเหมือนกันครับ ช่วงนี้ปลานิลไม่เข้าเลยครับ น้าที่มาตกกันก็ได้ประมาณสามแต้มสามสี่แต้มเข้ามาก่อนผมอีกนะครับลงแปดคัน ฝั่งนู้นก็ปลาตะเพียนไม่มีปลานิลนะเมื่อเช้าได้สองแต้มตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กก็ปล่อยไป ปลากินแบบนู้น ปล่อยมัน อาจจะเป็นปลากินสายเอ็นหย่อน ก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ครับพี่ๆนะนะก็เหมือนเดิมฮะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ๆหรือทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับผมผมก็รบกวนกด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะฮะจะมีรูปกระดิ่งในคลิปนะฮะให้กดกระดิ่งเวลาผมทำคลิปอัพโหลดมาใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำอำลาจากหมายคลองสี่นะฮะ ตรงข้าม ฝั่งนู้นก็เป็นสนามกอล์ฟกรุงกวีนะฮะเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่ๆนานาสวัสดีครับ นี่น่าจะกินมั้งเนี่ย ดูไหม อ่าอย่าดูดิ ก็เบา น่าจะเบา เที่ยงเลยเหลือไม่เหลือครับ
ตักใส่จานให้สวย
ก็นี้ครับ อ่าปลาตู่นะครับลาบ ปลาตะเพียนนะครับผมเป็นลาบสุกนะครับเนี่ยสีสันก็ประมาณนี้เลยครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนป้าตู่สับด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> กำลังยุ่งทำงานอยู่หน้าบ้านนะกำลัง เชื่อม เชื่อมเหล็กเชื่อมเพจอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับป้าตู่ทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่จานให้ดูครับนะนะว่า สับละเอียดแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับแต่รสชาติแซ่บแน่นอนครับผม อ้าวนี่ครับป้าตู่ตักใส่จานนะตักตักไม่เอาตักอีกตักหมดไปเลย แหมกินกันตั้งสามสี่คน อันนี้ปลาที่เราได้มาจากคลองสี่นะครับผม ปลาตะเพียนที่ไซส์ที่เรา เล็กใหญ่เอาหมดนะครับมาทำกับข้าวนะครับเป็นลาบปลาตะเพียน สีสันก็จะประมาณนี้ นี่มีโรยพริกด้วยโอ้โห ลาบปลาตะเพียนครับสูตรมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะ สับละเอียดแห้งโอ้โหแห้งแบบกินได้เลยแบบ ไม่มีกระดูกแน่นอนครับสูตรนี้ครับ ครับ เห็นไหม ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ลาบปลาตะเพียนฝีมือป้าตู่นะฮะยังไงเข้ามารับชมท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็รบกวนกด subscribe อ่าหรือกดติดตามให้หน่อยนะครับเป็นไปได้ให้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆและเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม ลาบปลาตะเพียนครับ แจ่มๆเลยครับผมแซ่บแน่นอนครับ